กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกทุกท่านครับชายพนมมาแล้วสิบนิ้วนบปรบมือไหว้พี่น้องทุกทุกท่านคึดฮอดคึดถึงคือเก่าคือเก่า สิบวิธี จัดการกิ๊ก แบบอยู่หมัดนะครับพร้อมมัดใจแฟนให้กลับมารักคุณ เพียงคนเดียว
Okay. Yeah.
สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่ โปรดตั้งสติใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งวีนหรือโวยวายให้ไก่ตื่นเชื่อเถอะว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ วิธีการจัดการกิ๊กให้อยู่หมัด นะครับ จะ ต้องทำยังไงบ้าง ไปดู วิธี ที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ เพราะถ้าหากช้าเดี๋ยวกิ๊กจะคว้าแฟนเราไป ซะก่อนเนาะเออ
Okay. Yeah.
หนึ่งตั้งสติและทำใจยอมรับ สิ่งสำคัญที่สุด ของการแก้ปัญหาคือการตั้งสติ เพราะหากขาดสติหน้ามืดตามัวอาจตัดสินใจหรือทำอะไรไปโดยไม่ทันคิด ซึ่งนั่นจะยิ่งทำสถานการณ์แย่ลงไปอีก ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะได้ รู้เห็นอะไรมาคุณต้องตั้งสติ ค่อยๆเรียบเรียงความคิด และหาทางออกใจเย็นๆ หากปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ สอง เก็บข้อมูลให้แน่น สวมบทนักสืบสาวเก็บข้อมูล ทั้งหมดที่สามารถใช้เป็นหลักฐานมัดตัวแฟนหนุ่มของคุณให้ดิ้นบอหลุด หมดคำพูด ที่จะใช้เป็นข้ออ้างให้เราใจอ่อน และเพื่อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้คิดมากหรือคิดไปเอง จะได้ไม่ต้องหน้าแตกกลับมา
Okay. Yeah.
สาม เจ็บ แต่ต้องเก็บอาการ เมื่อรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ว่าเขาแอบไปมีกิ๊ก ให้คุณเก็บอาการไว้นะครับ ทำตัวปกติ ถึงยากก็เถอะ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ระหว่างนี้ก็คอยสังเกตพฤติกรรมว่า ช่วงนี้เขามีพฤติกรรมอะไรเปลี่ยนไปจากเดิม หรือใช้วิธีแอบเช็คโทรศัพท์เวลาที่เขาเผลอนะครับเวลาที่เผลอนะครับ ไม่แน่อาจจะได้ข้อมูลดีๆกลับมาก็เป็นได้ สี่ เปิดเผยความจริง ข้อมูลพร้อมหลักฐานครบ ถึงเวลาเปิดเผยความจริงแล้ว โดยนำหลักฐานทั้งหมดที่คุณเตรียมมา บอกหรือโชว์ให้เขาเห็นไปเลยว่า รู้ความจริงแล้วทั้งหมดแล้ว ไม่ต้องโกหกหรือปิดบังอีกต่อไป ใช้วิธีพูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะนอกจากสถานการณ์จะแย่ลงแล้ว ยังทำให้แฟนของคุณไม่กล้าพูดความจริงออกมาด้วย ห้า สวมบทนางเอกเจ้าน้ำตา ได้เวลาสวมบทนางเอกแล้ว เคล็ดลับเล็กน้อยที่ช่วยเรียกคะแนนความสงสารได้แบบเต็มสิบเลยนะครับ เริ่มจากการบอกว่าเราเสียใจมากแค่ไหน ตามด้วยคำถามที่ว่าถ้าฉันมีกิ๊กบ้าง คุณจะรู้สึกยังไง โดยระหว่างที่กำลังพูดคุยก็บีบน้ำตาเล็กน้อย เพื่อให้สมบทบาทรับรองเลยว่าแฟนของคุณต้องใจอ่อนอย่างแน่นอนนะครับ หก ประเมินคู่แข่ง การประเมินคู่แข่งในที่นี้หมายถึงรูปร่างหน้าตานะครับ รวมไปถึงนิสัยใจคอและการใช้ชีวิตของเขาว่าเป็นแบบไหน เมื่อรู้ข้อมูลแล้วก็นำมาวิเคราะห์ว่าจะจัดการกับคนแบบนี้ได้อย่างไร เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เรานำกิ๊กไปแล้วหนึ่งก้าวนะครับ เจ็ด สำรวจข้อบกพร่องของตัวเอง นอกจากประเมินคู่ต่อสู้แล้ว ก็ต้องสำรวจตัวเองว่า เรามีข้อบกพร่องตรงไหน หรือไม่ชัดเจน ดูแลใจแฟนได้ไม่ดีเท่าไหร่ที่ควร ปล่อยตัวเองให้โทรมไม่น่ามอง หรือมีนิสัยอะไรที่ควรแก้ไข แล้วลองวิเคราะห์ตัวเอง เปรียบเทียบกับกิ๊กของแฟนคุณดูสิว่าที่เราสู้เขาไม่ได้ มันเพราะอะไรนะครับ แปด ปฏิบัติตัวเองให้ดีขึ้น ปฏิบัติตัวเองให้ดูดีขึ้น เมื่อรู้ข้อเสียของตัวเองแล้ว ก็ถึงเวลาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ทั้งรูปร่างหน้าตาภายนอกและอุปนิสัย แนะนำสาวๆ หันมาออกกำลังกายบำรุงผิวให้ดูดีเปล่งปลั่งอยู่เสมอ และสำหรับใครที่ปกติไม่ค่อยรักษาความสวยความงาม ลองหันมาแต่งหน้า แต่งตัวเลิศๆดูบ้าง ทำให้แฟนของคุณตะลึงตะลึง ลุคใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ สวยนะครับ ก็เรียกร้องความสนใจแฟนได้ เก้า ให้เวลาเขาได้ปรับปรุงตัว ไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในวันเดียว เรื่องปัญหาหัวใจก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณควรใจเย็นๆ ให้เวลาฝ่ายชายได้ทบทวนความผิดพลาดที่ผ่านมา เพื่อพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น โดยระหว่างรอห้ามงอแงโวยวายเด็ดขาด เพราะจะทำให้เขารำคาญ และอาจจะ กูไม่กลับอีกเลยนะครับ สิบ กระชับความสัมพันธ์ หากิจกรรมที่ทำให้คุณสองคนได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานนานเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อาจจะออกไปดูหนังกินข้าวนอกบ้าน หรือทำอาหารกินกันเองที่บ้านก็เป็นไอเดียที่ดี วิธีนี้จะช่วยให้คุณทั้งคู่ได้พูดคุยกัน และความเข้าใจกันมากขึ้น แถมยังได้ทำความลืมกิ๊กไปเลยอีกด้วยนะครับ นี่ นะครับ เมื่อรู้วิธี การจัดการกิ๊กเป็นศัตรูหัวใจของคุณแล้ว อย่าลืม ไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าน่าจะ ได้ผลนะครับ และก็ช่วยลดปัญหาคลี่คลายไม่มากก็น้อย ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านใดที่ฟังแล้วชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชายพนม และช่องเครือข่ายที่ขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอสำหรับวันนี้ขอให้ท่านสุขภาพดีถูกหวยทุกงวดทุกงวด